งานติดตั้งชุดประตูท้ายไฟฟ้านะครับ Porsche Panamera นะครับผม อันนี้พร้อมเซ็นเซอร์เท้านะครับ ระบบโช๊คอัพไฟฟ้านะครับผม งานนี้เรียบร้อยสวยงามนะครับ รถไม่ช้ำนะครับ มีระบบสโลว์ให้ด้วยนะครับ ทำให้เปิดปิดนุ่มนวลนะครับ สนใจงานติดตั้งนะครับ ติดต่อได้ที่ P2B AUTO นะครับ รับติดตั้งประตูสไลด์ไฟฟ้า ประตูท้ายไฟฟ้า รถยนต์ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ